ใหม่ JBL Party Box 710 ลำโพงที่จะมาเปลี่ยนกิจกรรมในบ้านของคุณให้กลายเป็นปาร์ตี้หรือว่าไนท์คลับขนาดย่อมๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลย สวัสดีครับ วันนี้ผมโบนะครับมาพร้อมกับเจ้า JBL Party Box 710 รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเจ้า Party Box 710 ตัวนี้นะครับได้รับการออกแบบมาใหม่ให้สวยงามทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมมาพร้อมกับพลังเสียงที่จัดเต็มเสียงเบสที่จัดหนักนะครับผมถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจอย่างมากนะครับสำหรับสาวก JBL Party Box Series ครับแล้วก็จะมี Dynamic LED Light รูปแบบใหม่นะครับที่บริเวณหน้าลำโพง แล้วก็ยังเพิ่มไฟ LED ที่เป็นเส้นอยู่ตรงขอบลำโพงตรงนี้นะครับเพื่อเพิ่มความเท่ให้กับ JBL Party Box 710 ขึ้นไปอีก ที่ด้านบนของลำโพงนะครับก็จะมีปุ่มไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับผมปุ่มที่ใช้ในการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับที่มาพร้อมกับบลูทูธ 5.1 แล้วก็ปุ่ม Bass Boost นะครับที่สามารถ boost เสียงเบสได้ถึง 2 ระดับเลยนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม Play Pause นะครับแล้วก็มีตัว Control Knob นะครับเพื่อเอาไว้ใช้เพิ่มหรือว่าลด volume ของเสียงที่เราเปิดอยู่นะครับอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการเปิดปิดไฟ LED ด้านหน้าลำโพงนะครับแล้วก็สามารถหมุน Control Knob นะครับเพื่อเปลี่ยนรูปแบบของไฟ LED ด้านหน้าลำโพงได้อีกด้วยครับถัดมานะครับก็จะมีปุ่ม 3 ปุ่มตรงนี้นะครับที่เอาไว้ใช้ในการเล่นเสียงเอฟเฟกต์นะครับที่สามารถ add เข้าไปนะครับผ่านทางแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับยังสามารถปรับ EQ ของเสียงไมค์นะครับผ่าน 3 ปุ่มตรงนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ปุ่มเสียงเบสนะครับที่เอาไว้สำหรับเพิ่มหรือลดเสียงเบสนะครับปุ่ม Treble นะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับเพิ่มหรือลดเสียงแหลมนั่นเองนะครับแล้วก็ปุ่ม Echo นะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับเพิ่มหรือลดเสียง Echo นั่นเองนะครับ ที่ด้านหลังนะครับช่องเสียบต่างๆนะครับก็จะซ่อนอยู่ที่ฝาตรงนี้นะครับผมเปิดออกมาปั๊บ ที่จะต้องมีฝาปิดแบบนี้นะครับเพราะว่า JBL Party Box 710 นะครับมีมาตรฐานในการกันน้ำอยู่ที่ระดับ IPX4 นะครับหรือว่าสามารถกันน้ำกระเซ็นได้รอบทิศทางเลยครับแล้วก็ที่ด้านหลังตรงนี้นะครับผมก็จะมีปุ่มปรับ gain นะครับแล้วก็ปุ่มปรับ volume นะครับสำหรับไมโครโฟนทั้ง2ฝั่งนะครับมีปุ่ม TWS นะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับเชื่อมต่อกันกับ JBL Party Box 710 อีก 1 ตัว แล้วก็มีช่องสำหรับเสียบ USB นะครับผมด้านข้างตรงนี้เป็นช่องสำหรับเสียบ AUX นะครับสำหรับเสียบสายแจ็คที่ด้านล่างนะครับก็จะมีช่องสำหรับฟังก์ชัน Daisy Chain นะครับสำหรับเชื่อมต่อลำโพง JBL Party Box หลาย ๆ ตัวเลยนะครับผ่านสายแจ็คนั่นเองนะครับมาดูที่ช่องเสียบไมค์กันบ้างนะครับก็จะมีทั้งหมด 2 ช่องนะครับโดยที่ความพิเศษจะอยู่ที่ช่องที่2นะครับที่สามารถเสียบไมค์ก็ได้นะครับหรือว่าเลื่อนสวิตช์ตรงนี้นะครับเพื่อเปลี่ยนไปเสียบเครื่องดนตรีก็ได้นะครับนอกจากนี้นะครับ JBL Party Box 710 เนี่ยนะครับยังเพิ่มความสะดวกสบายในการเคลื่อนย้ายนะครับด้วยที่จับแล้วก็ล้อลากที่มีมาให้ในตัวอีกด้วยนะครับมาพร้อมกับเสียงที่ทรงพลังนะครับด้วยกำลังขับสูงสุดถึง 800 วัตต์ มีวูฟเฟอร์ขนาด 8 นิ้ว 2 ดอก แล้วก็ลำโพง tweeter ขนาด 2.75 นิ้วอีก 2 ดอกด้วยกันนะครับ ยังสามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า JBL Party Box นะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือว่า Google Play นะครับ ปรับตั้งค่าต่างๆ ได้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนสีของไฟ LED นะครับ หรือว่าการปรับค่า Equalizer นะครับ เพิ่มเสียง DJ Effect เข้าไปนะครับ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ต่างๆ อีกมากมายเลยนะครับ JBL Party Box 710 ไซส์ใหม่ ดีไซน์ใหม่ ฟังก์ชันครบครัน พลังเสียงแบบจัดเต็ม ราคาปกติอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับ พิเศษโปรโมชั่นเหลือเพียง 29,900 บาทเท่านั้นนะครับ หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ แล้วก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Mahajak Living แล้วก็ Line แอด Mahajak Store นะครับ เพื่อความมั่นใจว่าสินค้าที่กำลังจะซื้อเนี่ยนะครับเป็นสินค้าของแท้นะครับ ให้สังเกตที่สติ๊กเกอร์มหาจักรที่แปะอยู่ที่กล่องนะครับ เพราะว่าสินค้าของแท้ที่นำเข้าโดยบริษัทมหาจักรนะครับจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายนะครับรวมไปถึงการรับประกันสินค้าด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ซื้อสินค้าไปแล้วอย่าลืมลงทะเบียนรับประกันสินค้ากับมหาจักร Plus ด้วยนะครับ เพียงแค่สแกน QR Code ที่กล่องสินค้า ก็จะได้รับสิทธิ์เป็นสมาชิกมหาจักร Plus แล้วก็จะสามารถรับสิทธิ์ประกันเพิ่มได้อีก 3 เดือนไปเลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ หากว่าเพื่อนๆ คนไหนนะครับมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Mahajak Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ